สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ และ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่องสม A2M นำเสนอเรื่องราวการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น เรามาชมกัน บรรยากาศนะครับ ประชาชนมาเฝ้ารอ กราบไหว้หลวงตาบุญชื่นนะครับ ประชาชน ในอำเภอชาติตระการนะครับ จังหวัดพิษณุโลก หลวงตาบุญชื่นจะเดิน ผ่านขึ้นมาบนยอดเขานะครับ ตรงนี้เขาเรียกยอดเขาคอม้านะครับ อยู่ในตำบลบ้านดง หลังจากที่หลวงตาเดิน จาริกธุดงค์ออกมาจาก อำเภอวัดโบสถ์นะครับ แล้วก็มาเข้าอำเภอชาติตระการ ผ่าน เมื่อช่วง สายๆก็ผ่าน วัดศรี สุพรรณนะครับ วัดศรีสุพรรณวนาราม ผ่านโรงเรียนบ้านเนินสุวรรณ บ้านดงนะครับ ในตำบลบ้านดง ผ่านเรื่อยมา ขณะนี้ก็มาถึงบริเวณยอดเขานะครับ เราให้ชมบรรยากาศครับประชาชนมาจอดรถรอ ตรงนี้จะเป็นจุดสูงสุดของ ยอดเขานะครับ อยู่ในตำบลบ้านดง เขาจะเรียกว่ายอดเขาคอม้า บ้านตีนตกนะครับ ผ่านบ้านตีนตกมา ประชาชนในหลายๆเส้นทางนะครับ ที่หลวงตาไม่ได้ผ่านก็มาขับรถมารอกัน ตรงนี้บริเวณนี้มันจะเป็นที่จอดรถได้เยอะนะ เป็นจุดสูงสุดจุดชมวิว ที่น่าที่สวยนะครับ ของอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก ใครผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะครับ เราเห็นบรรยากาศ แล้วสวยครับ ก็มีชาวบ้านคุณ แม่คุณยายมานั่งรอกัน จะเห็นว่าทุกคนสวมใส่แมสนะ ก็จะมี หลวงตาบุญชื่นก็จะคอยให้ลูกศิษย์นะครับ ให้ลูกศิษย์แจก ประชาชนที่รอข้างหน้าจะให้ คอยเดินดูว่าใครไม่มีก็ จะนำไปแจกนะครับ เพราะว่ามีผู้ถวายให้หลวงตาบุญชื่นมาเยอะครับ แมสปิดปาก ช่วยกันครับเพื่อ สุขภาพที่ดี และก็ความร่วมมือ กับทางการด้วยครับ ก็เพื่อตัวเราทุกคนนะครับ ช่วยกัน ประชาชนก็ มาจอดรถรอกันยาวเลยนะครับก็นั่งหลบ แดดกันพอ หลวงตาขึ้นมาครับนู่นครับหลวงตาเดินมาไกลๆก็มานั่งรอกันเข้าแถวรอกัน เราจะเห็นบรรยากาศ ดีมากนะครับ บรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้านครับดูครับ การแต่งตัวก็มากันแบบ สบายๆนี่นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยนำแมสมาแจกนะครับ แมสกับหลวงตานะหลวงตาท่านได้รับ ถวายมาก็จะให้แจก ดูเป็นภาพบรรยากาศที่ดีนะครับเนินเขาสวย หลวงตาท่านก็ยอม ใส่แมสนะครับใส่มาเมื่อวานนี้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน ซึ่งหลวงตาท่าน <laughs> ปกติท่านก็จะไม่ใส่อ่ะท่านไม่ ได้กลัวอะไรนะครับแต่ว่าด้วยความร่วมมือกับทางการนะครับ หน่วยสาธารณสุขของ ทุกๆที่ก็หลวงตาก็ใส่นะครับแล้วก็ให้ประชาชนใส่กันด้วยหลวงตาท่านจะพก แอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์น้ำยาฆ่าเชื้อไว้ในย่ามท่านก็จะคอย ฉีดมือมั่งฉีดไม้ที่ท่านเคาะนี่มั่งครับจะฉีดตลอด ท่านได้รับการแนะนำมาจาก เจ้าหน้าที่ จาก อนามัยแนะนำมาท่านก็ปฏิบัติตาม ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับในทุกๆเส้นทางที่หลวงตาจาริกธุดงค์นะครับก็สวมใส่แมสกันแล้วก็อย่านำปัจจัยมา ถวายหลวงตานะครับ ลอตเตอรี่ โฉนดที่ดิน เครื่องหมายตาสัญลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อหน่วยราชการเสื้อที่มีตาสัญลักษณ์ไม่เหมาะสมนี่อย่าให้หลวงตามาเหยียบนะครับผ้าพันคอ อย่างลอตเตอรี่เนี่ย <laughs> ท่าน ซื้อลอตเตอรี่ก็เป็นบุญของแต่ละคนจะถูกหรือไม่ถูก หลวงตาท่านช่วยไม่ได้นะครับท่านเคยเทศ สอน ไว้เป็นประจำนะครับแล้วแต่บุญของแต่ละคนหลวงตาไม่ได้ เป็นผู้วิเศษใดๆนะครับท่านไม่มีวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้น ส่วนน้ำที่มาถวายนี้ก็จะให้ เจ้าหน้าที่มูลนิธิ ใครติดต่อมาหลวงตาท่านเห็นควรท่านก็นำไปบริจาคให้หมดครับ ตามรายทางนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เข้าไปในวัดก็ไปมอบให้ที่วัดด้วยเป็นพวกน้ำผึ้งผ้าไตรก็จะ มอบให้ที่วัดเลยยาเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็ตอนเช้าออกก็จะมีเพียงน้ำติดรถ มานิดหน่อยมาให้ทีมงานได้ดื่มกันที่เหลือก็ บริจาคไปหมดที่วัดนะครับ ให้ทานไปกับผู้ที่มาทำบุญที่วัดหมด หลวงตาท่านไม่ได้เอาไปเลยนะครับ ก็ทราบ ให้ทราบกันตามนี้นะครับ ท่านไม่ได้ประสงค์ว่าจะต้องเอานู่นเอานี่มาถวายนะครับ เพียงแต่นั่งพนมมือไหว้ตั้งจิตอธิษฐานคิดเรื่องดีๆแค่นี้ก็ได้บุญแล้วครับ ส่วนถ้าประชาชนจะถวายก็แล้วแต่ละคนนะครับนู่นครับเส้นทางเดี๋ยวก็จะลงเขาไปนู่นนะครับเข้าไปในตัวอำเภอ ชาติการนะครับ แล้วเส้นทางต่อไป ทราบข่าวว่าจะไปในอำเภอนครไทยนะ ก็ชมกันต่อไปครับนึกว่าทางลงไปนะ ทางลงเขาคอม้าไป เข้าสู่ตัวอำเภอเมืองชาติการ นี่นะคุณแม่ก็พาน้องๆมากราบไหว้ จรรโลงพุทธศาสนาปลูกฝังให้เยาวชนน้องๆเนี่ยน้องก็มีแมสใส่นะ แต่หลวงนี่นะครับ มีเจ้าที่มาจะมาให้อีกนะหลวงตาดูหลวงตานะครับหลวงตาท่านฉีด ก่อนจะเคาะนะครับหลวงตาท่าน ใช้ แอลกอฮอล์ฉีดไม้ก่อนแล้วก็ เคาะด้วยความเมตตานะครับ ท่านจะเมตตามาก ก็กดติดตามกันไว้นะครับช่อง Som a2m เราจะ นำเสนอข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับเป็นระยะระยะไปนะครับ ส่วนถ้าจะไปดูสดๆก็มีถ่ายทอดเยอะครับ อันนี้เป็นรถของทั่วไทยนิวนะครับจะภาวนาตัว นำส่งหลวงตาจนถึงนครพนมเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครต่างๆประจำท้องถิ่นก็ดูการทำงานกันครับแต่ละคนก็ช่วยกันครับมาด้วยใจ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมาสำหรับท่านที่ชมใหม่นะครับกดติดตามไว้นะครับช่อง Som a2m ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาสวัสดีครับ